เรามาเดินตลาดวันอาทิตย์ท่าแร่ตอนนี้เรามาเกือบเที่ยงแล้วนะแม่ค้าพ่อค้านี่เขาก็ เก็บของเก็บอะไรหมดแล้วเนาะ วันนี้มีอะไรผ้ายาง ไส้กรอกในโซน ฝั่งขวาจะเป็นเสื้อผ้านะ เข้าไปลึกๆจะเป็นอะไรนะของกินเอามันมีตลาดเทศบาลด้วยเหรอ
มีทุกอย่างเสื้อผ้าเราจะเป็น
อันนี้ มีผักหวานใบหม่อนอ๋อมีต้นไม้ มีหอมกระเทียมนะ20 บาท หอมป้อม ลอตเตอรี่ ใกล้จะหมดแล้วเพราะว่า มันอะไรนะ มันจะเที่ยงแล้วเนาะ เรามาตลาดโคตรสายนะ
ถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นดีของเขานะฮะ
เนี่ยขายมะม่วง
เฉาก๊วยครั้งใดนะครับ
อันนี้เป็น
เฉาก๊วยชากักราว
โรตีสายไหมชุดเล็ก30ชุดใหญ่50
เฉาก๊วยชากักราวจะมีตราเพชรสีเหลือง
นี่นางเล็ด
นะครับ
10 บาท
ชากักราวไทยรักเที่ยวไปกินไป
แดดแรงมาก มีสเลปปี้ หวานหวาน25 บาทสตรอเบอรี่ โอ้ตลาดใหญ่จริงเนาะ เพราะตลาดใหญ่มากเนาะ แต่ก็คือ หลายๆร้านนี่ เก็บของแล้ว นี่อันนี้ ข้าวโพดใช่ไหม <laughs> ป๊อปคอร์น ทุเรียนนะ เนื้อ ของกินเหมือนจะไม่มีแล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้เรามาเดินก็ช่วงจังหวะที่เก็บร้านหมดแล้ว ตลาดวาย มีหมาน้อยด้วย ในของกิน หมดเลยนะของไม่มีกินเลยนะ ตอนนี้ก็คือหลายๆร้านเก็บของหมดของกินไม่มีละนะ ต้องเดินถอยหลังแล้วมีเหลือแต่เสื้อผ้าละ สับปะรด20 บาทเอาปะ ตรงนี้ในโซนที่ขาย เขาเรียกว่ากระติบมั่งอะไรมั่งเนาะ ของจักสานนะ ของเล่นอันละ30 บาท เสื้อ เนี่ยทุเรียนโอ้เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเนาะเสื้อผ้าเพียบเลยนะ มาหยุดมุมสุดท้ายแล้วนะ ไม่เหลือแล้วครับของกินไม่เหลือนะอ่ะจบคลิป <laughs> แค่นี้นะเพราะว่าไม่ได้เจอ อะไรครับเพราะมา ตลาดวายพอดีเนาะ